ตอนที่ผมไปแบบตุรคัมคำว่าตุรคัมนี่ก็คือเป็นช่องชายแดน บ้านเราก็เหมือนกับช่องผักกาดช่องสังงำอะไรอย่างเงี้ย ของปากีสถานกับของอัฟกานิสถานก็มีช่องแบบตุรคัม ตอนนั้นเนี่ยผมได้เจอกับท่านนูรมุฮัมมัดฮานาฟี ท่านผู้นี้นะครับเป็นผู้นำใหญ่มากเป็นหนึ่งในห้าคนสำคัญของตอริบัน ท่านก็เข้ามาร่วมประชุมด้วยนะครับ แล้วเวลาท่านพูดจาเนี่ยโอ้โห ผมทึ่งในความรู้ความสามารถของท่านมากการพูดจาต่างๆนี้ฉลาดฉาดฉานจริงๆครับ นี่แหละครับคือลักษณะยิ่งใหญ่ของผู้นำที่ต้องสู้รบกับอภิพยามหาอำนาจ ตอนนั้นเนี่ยนูรมุฮัมมัดฮานาฟีเนี่ยอายุเพียงแค่สามสิบปี โอ้โหแต่ว่าความสามารถนี่มากนะ บวกกับรูปร่างที่ใหญ่โตหนวดเคราที่ยาวคลึ้มเป็นระเบียบเป็นสะอาดแล้วนี่นะครับเรามองออกเลยว่าคนอย่างนี้เนี่ยสมกับเป็นผู้นำนักรบ เหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับผมก็เป็นสื่อมวลชนคนเดียวนะครับ ที่ได้รับอนุญาตจากท่านเมาลานาซามิอุลฮัก ซึ่งเป็นประธานสภากลาโหมแห่งอัฟกันในปากีสถานเนี่ย ให้เข้าไปได้ทุกตรอกซอกมุม ในดินแดนชายแดน แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยนะครับก็มีเครื่องบินของทางอเมริกาเนี่ยไปทิ้งระเบิดเมืองคันธาระ แล้วก็ตอนนั้นไปถล่มเขื่อนขนาดใหญ่ ทำให้น้ำท่วมพัดพาบ้านเรือนเสียหาย เด็กๆจำนวนมากก็ถูกสายน้ำตีจนกระจัดพัดพายหายไปจากอกพ่อแม่เนี่ยแหละครับ ลมหายใจของผู้คนในอัฟกานิสถานกับในปากีสถานเนี่ยหายใจออกมาสนับสนุนบินลาเดนนะ และทางอเมริกานี่มีความจำเป็นจะต้องจัดการกับบินลาเดนให้ได้ เพราะบินลาเดนนั้นเป็นคนของอเมริกันเก่าที่รู้เรื่องทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะดีมาก หลังจากนั้นนะผมก็ตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆครับเพราะเขาทราบว่าคณะของผมจะไปเนี่ยนะครับบางทีก็มาคอยกัน แล้วก็คอยกันบางทีคอยกันตั้งแต่ประมาณสิบโมงเช้านะครับสองทุ่มเนี่ยผมยังไม่ถึงก็ยังคอยกันอยู่นะแล้วก็ไม่ปริปากบ่นแม้แต่คำเดียวนะครับว่าโอ้โหคอยพวกคุณมาทีหนึ่งสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงอะไรพวกนี้นะเขาไม่เคยปริปากบ่นนะเพราะคนที่นี่ถือว่าแขกสำคัญมาก เขาต้องตายก่อนแขกครับหมายความว่าใครก็ตามมาเป็นแขกมิตรสหายมาเยือนเขาเนี่ยเขาจะปกป้องแขก เมื่อตอนที่สหรัฐอเมริกานี่นะครับได้ยื่นคำขาดต่อผู้คนทางแถบนี้ว่าให้ส่งตัวของอุสมะบินลาเดนเนี่ยให้กับทางสหรัฐอเมริกา บรรดาผู้คนทางแถบนี้ซึ่งเป็นชาวพุชตุนเป็นผู้ปาทานนี่นะเขาบอกว่าไม่มีทางเด็ดขาดถ้าอยากจะได้ตัวอุสมะบินลาเดนนะก็ให้มาตามเอาก็ให้มาหาเอา ผมอยากจะเรียนว่าบรรดาผู้คนที่อยู่ตรงแถบนี้เนี่ยเขาจะฝึกอาวุธกันเองครับ ผมไปตามเมืองต่างๆบรรดาเด็กๆก็มาต้อนรับขับสู้เนี่ยนะครับเราก็เห็นเขาฝึกอาวุธคนพวกนี้ทางแถบนี้จะชอบบินลาเดนมากนะครับเพราะว่าบินลาเดนนั้นเคยช่วยพวกเขาขับไล่สหภาพโซเวียตออกไปและก็อย่างที่ผมเรียนแล้วเนี่ยนะครับว่าคนพวกนี้เนี่ยไม่ชอบพวกตะวันตกครับเพราะว่าได้เคยเข้ามาปกครองพวกเขาอย่างโหดร้ายทารุณพอสมควรดังนั้นนะเขาจึงต่อต้านพวกตะวันตกทุกชาติแหละครับไม่เฉพาะสหรัฐอเมริกา ปืนที่นี่หาง่ายมากนะครับร้านขายปืนนี่เหมือนกับร้านขายขนมร้านขายของเล่นเลยครับ เข้าไปซื้อสนนราคากันแล้วก็ปืนที่นี่ราคาถูกนะครับดังนั้นเนี่ยท่านจะเห็นว่าเขาจะมีกองกำลังส่วนตัวไงครับเพราะว่าคอยปกป้องตนเองครอบครัวและก็ทรัพย์สินทางสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่อันตรายเพราะผู้คนเนี่ยชำนาญการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กๆอายุห้าขวบหกขวบนี่ก็จับปืนจับระเบิดอะไรกันแล้วล่ะครับ
นี่แหละครับ คือความนิยมชมชอบในตัวของบินลาเดน ในขณะนี้ผมอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่งที่อยู่ในพรมแดนระหว่างปากีสถานกับอัฟกานิสถาน แล้วก็บรรดาลูกเด็กเล็กแดงนะครับไม่ว่าจะอายุขนาดไหนก็ตามที่เริ่มจะพอพูดได้นั้นก็จะนิยมชมชอบโอซามาบินลาเดนโอซามาบินลาเดนนั้นเปรียบเสมือนกับเป็นพระเอก ของเยาวชนตั้งแต่อายุเริ่มจะเดินได้ทีเดียวครับไปจนกระทั่งคนแก่เฒ่านะครับ บรรยากาศอย่างนี้หาดูได้ครับในประเทศอัฟกานิสถานแล้วก็ประเทศแบบปากีสถานแล้วแต่ทุกประเทศครับในทางแถบตะวันออกกลางแห่งนี้
ในสมัยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นปีแรกๆที่อุซามะบินลาเดนเนี่ยได้มาพำนักพักอาศัยอยู่ทางแถบบริเวณนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยความเป็นที่นิยมของอุซามะบินลาเดนเนี่ยสูงมากนะครับ เวลาเราไปที่ไหนเนี่ยจะเห็นว่ามีการจับกลุ่มตั้งเป็นกลุ่มๆแล้วก็มีการพูดถึงอุซามะแบบบินลาเดนมีการขอรับเงินบริจาคนะครับแล้วเงินบริจาคทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยส่วนหนึ่งไปมอบให้ผู้ลี้ภัยแล้วก็บางส่วนครับก็จะมอบให้กับอุซามะแบบบินลาเดน แล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยมีการประท้วงสหรัฐอเมริกา และก็สนับสนุนบินลาเดนนะกันมากมายหลายเมืองในประเทศแบบปากีสถานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับทำแถบบริเวณชายแดนนี่นะผมเองก็มักจะได้รับเชิญชวนครับให้ไปขึ้นบนเวที ที่เขาประท้วงสหรัฐอเมริกากันนะครับตามเมืองต่างๆแล้วก็มากมายหลายครั้งเนี่ยตำรวจก็จะมาจับพวกเราครั้งหนึ่งเนี่ยผมแล้วก็คณะผู้ประท้วงเนี่ยกำลังยืนอยู่บนเวทีเนี่ยปรากฏว่ากองกำลังตำรวจก็เข้ามาจับทุกคนก็หนีผมเองนี่หนีได้นะครับแต่ว่าหลายคนที่อยู่บนเวทีเนี่ยหนีไม่ทันทราบว่าถูกจับ มีท่านหนึ่งที่เคยอยู่บนเวทีด้วยกันเนี่ยบั้นปลายท้ายต่อมาครับท่านมาสมัครสสได้แล้วก็กลายเป็นรองนายกรัฐมนตรีของประเทศปากีสถานแบบสมัยหนึ่ง เราจะเห็นว่าในการประท้วงแทบทุกแห่งเนี่ยจะต้องมีภาพของอุสมะบินลาเดนเนี่ยโชว์ตามที่ต่างๆเสมอเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของบรรดาผู้คนทางแถบนู้นเลยครับ
استقبال ته ولاړو د افغانستان.